สวัสดีครับพี่แฟนเพจ Mirage ครับ วันนี้ผมก็อยู่กับช่างตุ่นนะครับ
ครับ
ทีนี้วันนี้ครับจะให้ดูครับรถ นี่ครับเบนซ์ครับ GLC Coupe ครับ GLC Coupe เนี่ยต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยมาแรงมากครับ แล้วมาดูกันครับว่าคันนี้มาติดอะไรนะครับ นี่ครับคันนี้เนี่ยคือติดชุดลำโพงเต็มชุดครับของ Top Palace ครับ แล้วที่พิเศษคือรถคันนี้เนี่ยครับเป็นชุดลำโพง Burmester มาอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวลูกค้าเนี่ยเขาต้องการอัปเกรดเครื่องเสียงให้ดีขึ้นนะครับ นี่ครับตอบโจทย์นะครับ ชุดลำโพง 11 ตัวนะครับของ Top Palace ครับรวมถึง นี่ครับซับวูเฟอร์ของ Top Palace นะครับ มีโลโก้เลย ตรงรุ่นเลยครับ แล้วก็ tweeter ครับนี่ tweeter 3 มิติ นี่ครับ tweeter 3D ครับ ไฮไลท์มากๆครับ เพราะว่าหลายคนชอบครับ ตัวนี้เมื่อมันหมุนออกมาเนี่ยจะให้เสียงคุณภาพที่แตกต่างไปเลยนะครับ รวมถึง ตัวนี้ครับ จอ Android นะครับ 10 นิ้วตรงรุ่นของ Benz นะครับ ต้องบอกว่าเป็นที่นิยมจริงๆครับ ตัวนี้นี่ขายกันของขายกันแบบขายดีมากๆจนของแทบจะขาดในตอนนี้นะครับ แล้ววันนี้ครับผมก็อยู่กับช่างตุ่นครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปฟังกันในรถนะครับ
ครับผม
ตอนก่อนติดตั้งนะครับว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนจบนะครับ พอดีว่าผมอาจจะไม่อยู่ครับ ก็จะฝากตุ่นนะครับ ให้เป็นคนรีวิวตอนจบให้ดูว่าเสียงมันต่างกันจริงๆครับ เพราะว่าเราไม่ทำคันแรก เราทำกันมาเยอะแล้วจริงๆนะครับ อันนี้ตอกย้ำได้เลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูซ้ำๆอีกรอบว่ามันดีจริงๆนะครับ เดี๋ยวตามไปดูที่รถกัน โอเค แล้วเราก็เข้ามาอยู่ในรถ Benz GLC Coupe คันนี้ครับ สังเกตดูนะครับว่านี่ครับ คันนี้เป็นชุดลำโพง Burmester มาอยู่แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรารอเปลี่ยนนะครับ ชุดลำโพงตรงรุ่นเลยครับ รวมถึง tweeter ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูตอนเปลี่ยนด้วยนะครับ แล้วคันนี้ครับ จอเล็กเห็นไหมครับ เรากำลังจะเปลี่ยนเป็นจอตรงรุ่น 10 นิ้วครับ นี่ครับ แต่ว่าเห็นไหมฮะ มุมมองไม่ได้บังเลยนะครับ แต่ใหญ่อลังการแน่นอนนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์จริงครับ แล้วก็ เรามาฟังกันครับชุด Burmester นะครับ ของเดิม นะครับ ผมนั่งอยู่กับช่างตุ่นนะครับ เดี๋ยวจะ ให้ตุ่นช่วยกันฟังนะ ว่าเสียงกันเป็นยังไง แล้วก็ตอนจบ นะครับ หลังจากเปลี่ยนแล้วเสียงเป็นยังไงเอาเพลงนี้ เพลงนี้คือเพลงของบัสโซ จริงๆเนี่ยรถที่เป็น Burmester มาอยู่แล้วเนี่ยผมอยากจะบอกว่ามันก็พอใช้ได้ระดับหนึ่งเลย นี่ครับลองฟัง จับเสียงเปียโนไว้นะครับ การเคาะ คีย์เปียโนเนี่ย การทิ้งตัวเห็นไหม
朋友越来越多，
นักร้อง
但是寂寞并不因此而少一点。
แต่ว่าใครที่ต้องการให้มันดีกว่านี้ครับเขาเรียกว่าพิเศษไม่ธรรมดาเนี่ย
屋子里如果没有朋友了，就感觉自己 好像孤零零的站在十字路口一样。
ชุด Top Palace นี่ตอบโจทย์แน่นอนครับ นะครับเพลงนี้จำไว้นะว่าแบบนี้เดี๋ยวจะให้ตุนมารีวิวตอนจบนะครับ
窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。
จับที่เสียงเปียโนเสียงนักร้องไว้เลย
当然，寂寞
แล้วที่สำคัญอีกเพลงครับเพลงนี้ครับ
并不代表空虚。
Impact ของ เสียงเบส ตรงนี้จะเป็นกลองใช่ไหมแล้วจะเป็นแบบมือฟาดไปที่หนังกลองเนี่ยเราจะเห็นว่า มันจะดู โยบๆนิดนึงรู้สึกไหม
ใช่ครับ
นี่ขนาดเล็กดังๆนะ เพลงนี้จะเห็นความแตกต่างมากครับหลังจากที่เปลี่ยนครบชุดแล้วเนี่ยมือที่ฟาดไปที่กลองนี่เหมือนมีพลังเลย โอเค ก็เราให้ ดูกันเท่านี้นะครับ
สำหรับ original
ก่อนติดตั้งนะครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวตอนจบนะ เพลงนี้สองเพลงนี้เดี๋ยวจะให้ช่างตุ่นนะครับมารีวิวต่อนะครับหลังจากเปลี่ยนแล้วเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามดูกันนะครับ
ครับ
โอเคครับนี่ก็กำลังรื้อทำกันอยู่นะครับ สังเกตเห็นไหมว่าเราจะมีพลาสติก protect เอาไว้ด้วยนะครับกันจุดที่เราจะไปโดนแล้วเป็นรอยนะครับ ตามบันไดแล้วก็จัดการเตรียมไว้ครับ แต่ต้องบอกว่ารถเบนซ์รุ่นนี้แผงประตูถอดไม่ยากครับเพราะเขาทำมา แบบสำเร็จรูปเลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเดี๋ยวนี้รถเบนซ์เนี่ยใช้หุ่นยนต์ประกอบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะลดความยุ่งยากซับซ้อนกันทั้งหมด นี่ครับ tweeter 3มิติก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนเปลี่ยนลำโพงกันครับง่ายมากครับ นี่ครับคือ อันนี้คือลำโพงเก่านะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ เพราะว่ารถเบนซ์เนี่ยเขาใช้วิธีการนี่เห็นไหมที่สำคัญคือมันเป็นกระดาษ รถเบนซ์นะเขาจะไม่ใช้การยึดน็อตเลยครับเขาจะใช้เป็นหมุด แบบนี้ครับแล้วก็ยึดเข้าไปในจุบยางนะครับแบบนี้ นะครับเพื่อที่ เวลาใช้งานไปนานๆนะครับมันจะไม่มีการคลายตัวของน็อตนะครับแล้วรถวิ่งแผงก็จะไม่สะเทือน ต้องยอมรับว่าเขาคิดแบบฉลาดครับเผื่อไว้เลยนี่ครับลำโพงตัวใหม่ครับ Top Palace หน้าตาก็จะคล้ายๆเดิมครับแต่สิ่งที่ต่างกันก็คือแม่เหล็ก กรวยลำโพงครับแล้วนี่ครับเพียงแค่กดเข้าไป แล้วก็เสียบปลั๊ก ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ลำโพงเก่าก็คือลูกค้าไปครับนี่คือของเก่า ตัวใหม่ใส่เสร็จเรียบร้อยครับ ในด้านนี้ครับก็ tweeter นะครับ top plate ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว นี่ tweeter เดิมครับ นะครับ ก็เป็นขนาด 20 มิลธรรมดาครับตัวใหม่จะเป็นไซส์ 25 มิล นะครับ แล้วเหลือใส่ลำโพงก็ประกอบแผงเข้าไปเรียบร้อยนะครับแต่สังเกตว่าเราจะมีการ protect จุดต่างๆที่สำคัญกันหมดเลยครับก่อนติดตั้งและ เพื่อให้ นี่ครับ รถไม่เป็นรอยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จนะครับ
แล้วก็หลังจากที่เฮียโรดได้รีวิวไปเมื่อเช้าสำหรับ Benz GLC Coupe คันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าเฮียติดภารกิจด้านนอกแล้วนะครับ ผมช่างตุดเลย พาท่านผู้ชมไปดูกันแทนนะครับ ว่าติดตั้งเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดู tweeter 3D กับคุณภาพเสียงที่เปลี่ยนไปจะมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเชิญรับฟังในรถกันเลยครับ ครับและตอนนี้ผมก็นะครับสลับตากล้องกันแล้วนะครับ เพื่อจะให้ดูนะครับว่าติดเข้าไปแล้วเนี่ยสวยงามแค่ไหนนะครับ ทุกอย่างประกอบเหมือนเดิมหมด เพราะว่ารถรุ่นนี้ผมบอกได้เลยว่า ติดกันพอสมควรแล้วนะครับ ก็คือมีความชำนาญในการรื้อพอสมควรเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมเข้าแอบไปฟังเสียงคร่าวๆแล้วเนี่ยโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่ารายละเอียดของเสียงแหลมหรือเสียงเพลงที่เฮโร่รีวิวไปเมื่อเช้าเนี่ยเรื่องของเสียงปิดประตูเนี่ยเปลี่ยนไปมากนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังกันดูข้างในนะครับ แน่แต่ที่สำคัญมาดูไฮไลท์ก่อนนะครับ เจ้า tweeter 3D อันนี้นะครับแม่เวลาปิดนะครับ อย่าง Benz GLC คันนี้ก็เปลี่ยนได้ 3 สีนะครับ แล้วพอเราสตาร์ทรถปุ๊บ ก็จะหมุน นะครับ สวยงามเลย เข้า ชุดกับแผงประตู Burmester จริงๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาเข้าไปฟังกันเลย นะครับ เดี๋ยวผมกอให้ฟังอีกที นะครับ มาแล้ว เห็นไหมฮะเสียงแก้วน้ำแข็งเปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยว เสียงประตูนะครับเดี๋ยวจับอีกทีจับอีกที เสียงประตู แน่นขึ้นเยอะ เห็นไหมฮะ detail ของรายละเอียดแหลมละอองเสียงเปียโนที่เปลี่ยนไปนะครับ
朋友越来越多，但是寂寞并不因此而少一点。
เป็นไงครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับสำหรับ
屋子里如果没有朋友来，
ลำโพงตรงรุ่น
就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
Top Parade นะครับไม่ต้องตัดต่อสายเลยนะครับ แล้วเราก็ยังมีไฮไลท์อีกนะครับ
窗外车水马龙，
เดี๋ยวไปฟังอีกเพลงหนึ่งผมลืมไปอีกเพลง Test Bed
我的朋 友们想必也在里面穿梭不息吧。
นะครับ ดูน้ำหนักเบสของเพลงนี้นะครับ ที่เปลี่ยนไป โอ้โห ขา กางเกงผมนี่สั่นเลย นะครับ ก็พลังเสียงสุดยอดเลยนะครับสำหรับลำโพง Top Parade นะครับ แล้วก็ ผมจะมีไฮไลท์ต่ออีกช็อตหนึ่งนะครับก็คือกันนี้ที่เปลี่ยนจอที่เฮโร่บอกนะครับ เหมือนเดิมครับ ข้อดีที่ผมเห็นประจำเลยก็คือเรื่องของ การมีกล้อง 360 แล้วได้จอใหญ่ขึ้น โอ้โห คุณผู้ชมครับ จากตอนแรกเนี่ย เราดูมันจะเล็กๆ มันจะจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มนิดนึง แต่อันเนี้ยชัดเจนนะครับ คุณภาพของภาพไม่ drop ลงเลย แต่ว่าได้รายละเอียดที่ขนาดใหญ่ขึ้นดูชัดตามากขึ้น มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ในการ เขาเรียกว่าถอยจอดเดินหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็ เราก็มาดูต่อ นะครับ ผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูอีกไฮไลท์หนึ่งคือเจ้า Android นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต pause แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเปลี่ยนครับ ผมก็มาที่เจ้า Bluetooth Audio นี่นะครับ แล้วเราก็มา ดูที่ Connect Device ตรงนี้นะครับ Connect เจ้า RK3188 กันเลย นะครับ พอ Connect Bluetooth เสร็จปุ๊บเนี่ยมันขึ้น Connect แล้ว ซึ่งถ้าเคย Connect อยู่ตอนนี้เราจะเลือกได้ด้วยนะครับ ว่าให้ Connect แต่ระบบ Audio นะครับ เพราะผมตั้งไว้แบบนั้น เราก็ย้อนกลับไปเลย นะครับ เราก็มาสู่หน้า Android นะครับ ทีนี้พอเป็นหน้า Android แล้วนะครับ ทุกท่านก็คงจินตนาการภาพกัน ได้อยู่แล้วนะครับว่า ระบบ Android เนี่ย ใช้อะไรได้บ้างนะครับ เรื่องแรกเลยที่อย่างผมเองเนี่ยช่างตุ่นผมใช้ระบบ Android เหมือนกันเนี่ยผมก็เห็นประโยชน์เรื่องของการดูหนัง นะครับ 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 นี่อย่างนี้ปุ๊บนี่ บางทีเราติดนะฮะอย่างรถของเดิมมันวิ่งแล้วดูหนังไม่ได้นะครับ นี่พวกนี้ เสียง เข้าทางบลูทูธ เพลิดเพลินไหมล่ะครับคุณผู้ชมครับ นะครับด้วยจอที่ขนาดใหญ่นั่งหลังก็ยังเห็นนะครับที่ผมแอบไปนั่งหลังมา โหเบส อ่ะ จบเรื่องหนังไปเราเบื่อหนังปุ๊บ เราจะไปดู YouTube นะครับหรือเรา home ออกไปเลยก็คือใช้เป็น Android ทั่วไปนะครับเข้าไปที่เมนู หรือว่า YouTube นะครับเบื่อ หนังเราโหลดมาเองดูยากนะครับแต่อันนี้ก็ต้องบอกกันนิดนึงว่าเน็ตต้องดีนิดนึงนะครับเพราะว่าอยู่ที่บางพื้นที่ ครับแล้วก็มาแล้วนะครับ เนี่ยก็เอาสักอันนึงนะอะไรก็ได้ลองดู นะ
เดี๋ยวเรามาเต้นเรียกยอดไลค์กันดีกว่า อาต้าถ่ายให้หน่อย
ฮะก็เพลิดเพลินกันไปสำหรับ YouTube นะครับก็ใช้งานปกติ นะครับเราไปอะไรอีกอันนึงที่ผมใช้บ่อยๆ Google Map นะครับ อันนี้เราก็ใช้กันบ่อยอยู่ นะครับ เห็นไหมฮะ ง่ายได้มากๆนะครับสำหรับการใช้งานเจ้าจอใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็โอเคครับระบบเสียงครบจอครบมัลติมีเดีย entertain ในรถนะครับเพลิดเพลินและมีความสุขแน่นอนนะครับ ถ้ายังไงก็ท่านลูกค้าคนไหนนะครับสนใจนะครับมีรถ Benz GLC รุ่นนี้อยากจะติดอยากจะสอบถามราคาก็ทักกันมาที่แฟนเพจ Mirage ได้เลยนะครับโอเควันนี้สำหรับผมช่างตุ่นคงต้องขอตัวไปก่อนนะครับเพราะว่าลูกค้ารอรับคันนี้อยู่แล้วนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย